โอเคครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้ดูเกมที่มีชื่อว่า OsanaH หรือ Lovely Sex Childhood with Friend นั่นเองนะครับผมการพบรักกับเพื่อนสมัยเด็กนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้เริ่มทำบน PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์ตัวเกมนี้อยู่ที่ประมาณ 91 เมกนั่นเองนะครับผมก็พื้นที่สั้นๆน้องไม่ถึง100 เมกนั่นเองนะครับผมใครใจลองเล่นโหลดที่ Twitter ผมไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับผมเกม ที่ 382 นั่นเองนะครับผม 382 ก็ได้เจอเลยนั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่เป็นเกมแนวตั้ง และก็เป็นเกมแบบมีเสียงพากย์ภาษาญี่ปุ่นด้วยนั่นเองนะครับซึ่งตัวในเกมเนี่ย มันจะเป็นฉากที่ว่ามาถึงเนี่ยมีอะไรกับตัวละครหญิงสาวคนนี้เลยนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคือผมอาจจะไม่แน่ใจว่าถ้าผมกด Story Mode ไปเนี่ยหรือว่าเริ่มเล่นเกมไปมันจะสามารถท่านผู้ชมดูได้หรือเปล่านั่นเองนะครับเพราะถ้ามาถึงมันมีอะไรกันเลยผมก็อาจจะให้ดูหรือว่านำเสนอถ่ายทอดออกมาไม่ได้นั่นเองนะครับผมท่านผู้ชมก็ต้องลองไปเล่นด้วยตัวเองนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้มีทั้งภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนั่นเองสามารถเลือกได้2ภาษานั่นเองนะครับผมก็เลือกได้เลยนั่นเองนะครับแต่ผมจะเลือกเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนั่นเองนะครับผมนี่อันนี้นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะมีด้านของStory Mode ก็คือเป็นเรื่องราวระหว่างเธอกับเราว่าเป็นยังไงกันบ้างความสัมพันธ์ของพวกเราทำไมถึงเป็นตรงนี้เป็นเรื่องราวข้างต้นสั้นๆให้เราได้ฟังว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับส่วนต่อมาด้านข้างของ free mode นี้คือเป็นมาถึงก็คือมาทำมาถึงก็ทำอะไรกันเลยเสพแก้ฉายอย่างว่าหรือว่าเพลิดเพลินกับระบบตัวเกมที่เราสามารถเล่นได้กับเธอนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็กดด้านขวานี่คือเป็นการออกเกมนั่นเองนะนี่ครับผมโอเคมาเดี๋ยวลองเล่นกันดูด้วยกันสำหรับไฟล์ที่เป็น APK ใครที่ขึ้นว่าแอปพลิเคชันไม่สามารถติดตั้งได้หรือแพ็กเกจไม่สมบูรณ์อะไรเงี้ยคืออาจจะเป็นที่เวอร์ชัน Android ท่านผู้ชมเนี่ยไม่สามารถเล่นได้หรือว่า Android ของท่านผู้ชมไม่รองรับหรือมือถือไม่รองรับสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับต้องทำการเปลี่ยนเครื่องหรือเล่นใน มือถือเครื่องอื่นนั่นเองนะครับผมอันนี้คือวิธีแก้เครื่องต้นเนาะเนี่ยครับผมหรือไม่ต้องรอว่าได้เกมเขาอัปเดตมาอีกทีนั่นเองนะครับผมสามารถติดตามผลงาน การวาดหรือผู้พัฒนาเกมจากด้านบนได้นะครับในด้านของ Twitter ของเขาได้เลยนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะนี่ครับโอเคมาเรามาดูเรื่องของตัวเกมก่อนว่าจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับผมไป Story Mode ลุยกันเลยนะครับ แล้วเกมนี้เป็นเกมที่มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่นะครับใครที่อายุไม่ถึง18ปีก็พิจารณาในการเล่นให้ดีๆแล้วกันนั่นเองนะครับผมเล่นเพื่อความสนุกอย่าไปลอกเลียนแบบนะครับ ไปแล้วมาเริ่มลุยกันเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็มีด้านของเหมือนจะเป็น ฉากที่1เนาะนะครับผมอันนี้คือ Virgin นั่นเองนะครับอ่ะไปดู
優しくしてね。
โอเคนะครับผม Story Mode ก็เป็นประมาณนั้นจะมีโหมดที่2ต่อโหมดที่3ต่อนะครับผมก็เดี๋ยวผมลองเล่นไปสักพักนึงก่อนแล้วกันก็อย่างที่เห็นนะผมที่ผมให้ฟังไปนะครับคือมาถึงมันก็มีอะไรกันเลยก็คือกดไปถึงแม้จะเป็น Story Mode มาถึงมันก็ทำอะไรกันเลยนั่นเองนะครับผมมาถึงก็อยู่บนเตียงกันแล้วแล้วก็เริ่มทำกันเลยนั่นเองนะครับผมเกมก็น่าเป็นฉากอย่างเดียวนั่นแหละนะครับผมแล้วก็การทำรายการนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นและเสียงพากย์คือแบบก็โอ้โหถ้าใส่หูฟังนี่คือแทบจะได้ยินเหมือนอยู่ใกล้หูเลยนั่นเองนะครับเสียงแบบ ASMR จัดเลยนั่นเองนะครับผมใครอยากฟังก็ลองโหลดเล่นดูด้วยกันสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมลองดูสิ่งที่2ซิว่าจะเป็นประมาณไหนหรือว่าพอจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่านะครับผมอ่ะ
<laughs> 待ってたよ。そんなに大きくしちゃって。溜まってるんでしょ？一緒に気持ちよくなろう。
โอเค มันก็เป็นการมีอะไรกันเรื่อยๆเนาะแม้จะเป็นซีนที่2ก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับผมซีนแรกเนี่ยเป็นแบบว่าครั้งแรกของเธออะไรอย่างงี้เลยครับพอซีนที่2เนี่ยมันเหมือนไม่ใช่ครั้งแรกของเธอแล้วไปครั้งที่2อะไรอย่างงี้ได้เองครับเธอก็รู้สึกแบบว่าผ่อนคลายขึ้นไม่รู้สึกกังวลหรือว่าเครียดอะไรแล้วได้เองนะเพราะตอนแรกรู้สึกเธอจะกังวลแล้วก็ไม่ค่อยที่จะกล้าทำแล้วก็น้ำตาไหลด้วยได้เองนะครับเป็นครั้งแรกเนาะเธอรู้สึกกลัวอะไรอย่างงี้นั่นเองครับแต่พอมันผ่านไปได้ปุ๊บเธอก็แบบเริ่มที่จะ enjoy และสนุกกับมันนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับโอเคมาดูเรื่องของ story ที่3ซิว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนั่นเองนะครับไป ลุยอย่างที่บอกครับผมแปลอะไรไม่ได้เพราะมาถึงมาทำอะไรกันเลย
もう君のこと考えるだけでおまんこぐちょぐちょになってるよ。 <laughs>
โอเคพอซีนที่3เท่านั้นแหละโอ้โห ผมไม่อยากจะเผยให้ดูเท่าไหร่แต่ว่าพอถึงซีนที่3ปุ๊บแบบว่าเธอเปลี่ยนจากหน้ามือไปหลังมือเลยตอนแรกดูเขินๆในอ่านในสองดูเหมือนแบบมีความสุขตอนที่3นี่แหละคือแบบคลั่งกันเรื่อง คลั่งเรื่องบนเตียงซะงั้นนะครับผมแบบว่าโอ้โหแบบอยากให้เราสอดใส่อยากให้เราแบบทำอีกทำอีกทำอีกคือแบบคลั่งเรื่องอย่างว่าอย่างสุดๆเลยนั่นเองนะครับผมบอกเลยเดี๋ยวใครจะรู้ว่าอาการคลั่งของนายจะเป็นยังไงก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันนั่นเองบอกเลยรับชมเต็มอิ่มแน่นอนครับผมสำหรับเกมดีนั่นเองนะครับบอกเลยเสียงค่อนข้างแล้วก็ การพากย์เสียงของตัวละครแล้วก็การมีอารมณ์ของตัวละครแบบเต็มที่มาก 100% เต็มเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไม่มีเสียงอะไรรบกวนไม่มีเสียงเพลงอะไรด้วยนั่นเองนะครับมีแค่เสียงนางพูดแล้วก็เสียงชุบชับชุบชับเท่านั้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองผมขอโทษที่เนื้อหาของดูเกมนี้ผมไม่สามารถนำเสนออะไรให้ดูได้หรือว่ามีเรื่องราว story อะไรที่ผมสามารถถ่ายทอดได้นะอาจจะตั้งแต่ตรงฉากตรงนี้อาจจะเห็นว่าเป็นฉากมืดดำๆไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันให้ดูไม่ได้นั่นเองนะครับเพราะตัวเกมมันมีแค่ฉากเดียวคือฉากบนเตียงเท่านั้นเองครับฉากเดียวเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีการสอดใส่ทำอะไรกันเรื่อยเปื่อยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองนะครับผมโอเคใครจะรู้ว่าฉากเสียงนางเป็นยังไงหรือว่าเรื่องราวต่อจากนี้หรือฉากที่ผมปิดบังไว้เนี่ยเป็นยังไงก็ต้องลองโหลดเล่นดูจริงๆครับผมสำหรับเกมนี้ผมไม่สามารถนำเสนอให้ดูได้นั่นเองนะครับผมเพราะเกมนี้เล่นได้ทั้งบน Android แล้วก็บน PC เนาะเพราะฉะนั้นก็คือเล่นได้ทั้ง2ที่เลยนั่นเองนะครับใครสะดวกยังไงก็ลองเล่นดูได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้และพื้นที่ก็ไม่ได้เยอะมากด้วยนั่นเองนะครับแค่91 เมกเองนั่นเองนะครับผมลองได้นั่นเองนะครับแล้วก็ใครที่ไม่รู้วิธีโหลดหรือว่ายังโหลดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถดูคลิปใต้ล่างอธิบายได้ผมจะมีคลิปสอนไว้อยู่นั่นเองครับต้องกดข้ามโฆษณาก่อนแล้วก็สามารถเล่นตัวเกมได้นั่นเองนะครับผมโอเคว่าตัวเกมก็วันนี้แล้วกันนะครับผมใครมีกำลังทรัพย์หรือว่าจะอุดหนุนผู้พัฒนาเกมก็สามารถไปอุดหนุนผู้พัฒนาเกมได้นั่นเองครับผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อของตัวเกมไว้ให้นั่นเองนะสามารถไปสั่งซื้อกันได้นั่นเองนะครับผมโอเคใครชอบวิดีโอในเกมนี้หรือเล่นแล้วสนุกหรือว่าชอบเกมแบบว่าเสียอย่างนี้เกมวิดีโอแบบนี้อีกเนี่ยก็ฝากกดคนละ1ไลค์เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเองนะครับผมจะได้ทำเกมวิดีโอแบบนี้มาให้ผู้ชมได้ลองเล่นอีกกันนั่นเองนะครับผมก็ขอบคุณมากที่คุณดูทุกคนที่เข้าเป็นกำลังใจให้ผมและกันนั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้ชอบกันไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากน้องโอซานะไว้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะครับไปแล้วบ๊ายบาย
ลุกขึ้นมาอีกครั้ สู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไป เพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป